อ่ะ
นี่ครับบูธ FPG นะ เปิดเครื่องแท้นะครับวันนี้ แท้อเมริกานะครับ ไม่แท้จีน ซีลมาดีมากเลยครับ โรงงาน ไม่มีอะไรทำ ที่ไหนได้ผิดฟัง
ไม่ตัวเดียวอะ
มีหนึ่งตัวสีขาว
ระวัง
มันแกะยังไง อ๋อ มันแพ็คมาสองกล่อง โอ้ถ้าตั้งนาน เพิ่ม
ไป
ถ้าซื้อแท้ตรงจากเมืองนอกนะครับ มันจะมีใบอย่างนี้มา กล่องจะมาอย่างนี้ครับ สองตัว ผม
กล่องละตัว
สีขาวคู่ นี่ปุ่ม SS อันนี้ผมปุ่มมุกตัวหนึ่ง สีขาวล้วนครับ สนใจติดต่อได้ โอเคครับ